เขาไลฟ์อยู่หรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูก่อน
ต้องแอบดูแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
เป็นนันดานที่ไม่ค่อยซับเพื่อน
เขาไม่ได้ไลฟ์ครับ
เป็นนาดอนที่ไม่ค่อยซับเพื่อนก็เหมือนเป็นเกื้อนที่ไม่ค่อยอาบน้ำ
ไม่
ไม่ได้
รู้สึกมันโดนด่า
ก็คนแบบนี้
เออรู้สึกมันโดนด่า
มันโดนด่าเลยอะ
เนี่ย ไอเรื่องอาบน้ำไว้ก่อนผม
ทำไมทุกคนดูร้อนรนกันจังเลยอ่ะ
ตายละ
เรื่องอาบ
<laughs>
ไม่ได้ร้อนหรอก
น้ำนี้จะมาเรื่องอาบน้ำนี้มา ตัวผม
มันเป็นนิสัยของสตรีมเมอร์
เรื่อง
แต่
น้ำอย่าพูดถึงได้ไหม
ส่วนเรื่องพี่ขวดตัวใครตัวมัน
เออ
<laughs> ใครเล่นนาดอนเอ้ยใครเล่นนาดอนเอาไม่มีนี่หว่า
คำว่าอาบไม่อาบน้ำคุณบอบอมันก็ชิบ
พี่จ๋า
เอ้า
คนครับผมต้อง
นึกว่าคนไม่มา
ช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วย
ยังมันยังไม่เริ่มเกมเลยนะเกิดอะไรขึ้น
วิ่งไปเปิดวิ่งไปเปิดเลย
หนูหนูเกิ ดวงเวียนช่วยด้วย
มิว
เฮ้ย
มันมาแล้ว
อะไรอ่ะ
มิวมิวที่เกิดวงเวียน
ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
ก็เหมือนคนเกรียนที่เกิดใกล้ผี
ตัวอะไรอยู่ อยู่มี
น้องมีน้องมี
วิ่งมาวิ่งมา
เฮ้ยเปิดตะแกรงมาตรงมาตรงมาอย่าปามีดให้
มี
สวัสดีจ้า
เอาหาย
เอา
เออ
หายอุ้ยอุ้ย
เอ้ยเอายาไว้กระติกนะเอายาไว้กระติกนะ
อุ้ยหมาโอ้โห อ่ะ
สุนัขเฮ้ยเฮ้ยเขาไล่เด็ก
ไปนะ
โอเคโอเค
เขาไล่เด็กเขาไล่เด็กเขาไล่เด็ก
ไป
ไม่เขาไล่มิวเขาไล่มิว
เขาตามมิวเอามิว
อ้าวเหรอ มีตรงนี้มียาอยู่นะยา
ดอก เอ้ยมันไล่มิวมิวแล้วมันถึงหลังปิงได้ไงวะ
อ้าว อะไรครับเนี่ย
เอ้
เอ้ยเมื่อกี้หนูวิ่งมาหนูไม่เห็นปิงนะ
ย เอ้
เขาก่อกวนให้เฮ้ยเจ้าเก่ง
ย เอ้ ย
เจ้าเก่ง
เอ้
โอเคโอเคมันมาก็ตัวข้างเลยพี่
ยเอ้ย เอ้ยไปเต้นเต้นเต้นได้โหหมาพี่ขวดเกมมิ่ง
เอาไว้
ไปไปไปวิ่งวิ่งวิ่งไปปกติวิ่ง
เกมนี้
กระติกได้ไหมกระติกได้ไหมกระติกได้ไหมไม่มีวันอาทิตย์แล้ว
อยู่มาปกติ
พี่
อยู่
อ้าววันหนึ่งวันหนึ่งเดี๋ยวกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
เอาเลยโอ้ยไม่ทันแล้ว
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
ไม่ทันแล้ว
อ้าววิ่งมาถึงแล้ว
เดี๋ยวเขาชุบให้เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้
อย่าชุบอย่าชุบอย่าอมสวด
ไอ้เหี้ย99แล้วมันกระซวกทำไม
คุณต้องอมสวดเพราะเขาคือพี่ขวดเกมมิ่งอะนะ
ต้องอมส่วนของคือพี่ขวดเกม
แฮ่แบ้มันจะแฮ่แบ้
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเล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 ยที่รัก
ไป
มีสองเสียง
คือ
ระวัง
ไอ้
หนู
อย่าเอากู อย่าซ้ำ
อ้าวปิงปิงปิงเฉยปิงเอาไปเลย
ไม่รู้แล้วกู มุดองค์แดงเฉย
อะไรเนี่ยโอ้
โทษทีครับพี่น้อง
ไปแล้ว
ชีวิตมันเหลือน้อย
เด็กกำลัง เปิดกล่องอยู่นะเด็กกำลังเปิดกล่องอยู่นะ
เคเคยังไม่
กด
ทะลุผ้ายันปะเอ้าแล้วกูแปะผ้ายัน50 เมตร ไปแล้ว
คุณรุตล่าสุดคุณรุตทำตกไว้ตรงไหนนะ ถูกอ่ะ
อะไร
คุณรุตทำตกไว้ตรงไหน
มากำลังปักกำลังปักกำลังปัก
โอเคนี่ก็กำลังปักเหมือนกัน
เฮ
ยังไม่ไปไม่เหรอ
้ กุมิกุมิกุมิว
ตอนนี้ไม่นี่เข้มหิว
เอาอีกแล้วทำไมต้องมาด้วยเนี่ยมัน99
สะพานคนมียันสะพานคนมียัน
โอ้
แต่ความสัมพันธ์เราไม่ค่อยดีนะ
ตายเลย เฮ้ย เฮ้ยกระติก ฮิวกระติกได้ไหม
มาแล้ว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 
โอเค 3 2 1เริ่ม เฮ้ย
คือมี
เฮ้ย
เฮ้ยไปล้าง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 วิ่งเร็ว
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วอ้าว
คิวตรงกระติกก็เหมือนจิกหัวผีขึ้นมาตบ
กำลังวิ่งไปปัก
เฮ้ย
เล่นอะไร
อย่ามาตามค่อย
คือไม่เน้นทำประโยชน์อะเน้นคำคมตอนนี้
ไม่อย่านะ
ไปแล้วไป
เขาไปแล้ว
โอ้ยกูจะ
แล้ว
เขาไปแล้ว
ปากูจะปาใช่ไหม เฮ้ยเด็กด้วย
วายเด็กดิ
คนสวยไม่เล่นวันพีซเหรอวันนี้อ้าวเล่นไป2 ชั่วโมงแล้วนายไปไหนมานายไม่มาดูอ่ะ พอจับเกมอื่นปุ๊บโวยเลย
ทุกคนเอฟบัค ไอเด็กไม่มีของ มันมีโปรโตไกด์ไหม
ไม่มีเหมือนไม่มีนะ ไม่มีทอดไก่
ไอ้เฮ้ย
ไม่มีเท่ากับ
ไป
โอ้
ใครว่าไม่มีล่ะมีเต็มเต็มเลยเหรอโอ้โหโอ้
ทำไมผมไม่ใช้วะ
แค่นั้นนั้นตะไปตะไปตะไปสวัสดีครับ
เข้าอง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  โอ้ยมันเป็นอาถรรพ์อะไรจะปักตรงกลางไม่ได้ปักเนี่ยอาถรรพ์เลย
โอ โอโอโอปารือซารังเงอะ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 
เออพี่พา
มานีมานีเฮ
หมาหรือเปล่า
มันเอฟบัค
เอฟบักทีซิตี้
มาแล้ว
เดี๋ยว เฮียเดี๋ยวเอาทูบไปฝากที่อื่นดีกว่าพิธีนี่มัน
เดี๋ยว
โอ้ย
รีวิวตามให้นะคะ
ช่วยกูด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมาบัตรเมาบัตร
เมาบัตร
เมาบัตร
เฮ้ยผีหายผีหาย ระวังนะไอ้สามสีอะสามสีอะระวัง
เมาบัตร
มาต้นไทรเลย
เมาสะบัดก็เหมือนหมัดหมา
จะได้ปักไหม
อะไรเนี่ย
หมัดหมา ทำไมต้องหมัดหมา
ก็มันมีหมาอยู่พอดี
ไปแล้ว
ขอตั้งชื่อไลฟ์นี้ว่าคำคมเสี่ยวๆ <laughs> คำคมเสี่ยวๆคำคมเสี่ยวๆกับพี่ขวดเกมมิ่ง
เฮ้ยหอน
ไม่ได้ผิดไม่ได้ว่
หอนหอน
พี่แม่ง
าแค่อธิบายให้ฟังด้วยถ้อยคำที่ไม่
สวัสดี
โอ้
ไพเราะขอโทษทีครับผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษ
ไอ้ปิงลุยอ่ะ
จะไม่ทำอีกแล้วครับพี่
เก็บ
ผมสำนึกผิดแล้วครับพี่
ตบปาก300ที
เอาไปได้ค่ะว่าเอ้ย
สวัสดีเด้อสวัสดี
แล้วไปตามผมได้ไงวะเนี่ย
ขอโทษที่วันนี้ฉันไม่มีเวลา
ที่จะนั่งสวด
โอเคค่ะรีวิววันนี้ค่ะ
สวดจ้าสวดอยู่ เป็นปิงที่ไม่เปิดของก็เหมือนคนบ้องบ้องที่ไม่ทำอะไรเลย
เดี๋ยวหนู
เอาอีกแล้ว
<laughs> เดี๋ยวนะ โทษที
เดี๋ยว
ไปเปิดเดี๋ยวนี้แหละ เอ้ยให้คนหน้าแดงเปิดดีกว่าสวดดีกว่า
มันเอาใคร
อ้าไปตามไปบิว
ผมขอโทษจริงนะครับคนดู
แอะ
คราวหน้าผมจะพูดให้ดีกว่านี้ ผมจะบอกว่าขอโทษทีพี่เล่นไปแล้วนะคะที่รัก
ขิดโดนที่
ทำไมปิงฉันอยู่ๆก็สูงไอปิงฉันอยู่ๆก็สูง
เฮ้เด็กก็หน้าแดง เอามีคนเอาไปแล้ว
โอ้
โปรจุงรุ
ปีโนแดง
ฟิโลแมลงอะ
เย่
เขาอยู่ไหนเนี่ย
ไปแล้วเจ้าค่ะ
วาย วายพี่ปิงพี่ปิงพี่ปิงโดนแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยพี่ปิงพ่นพิษ
เออ
ไม่จะปิ
ฉันไม่สามารถที่จะเฮ้ยเนี่ย อย่ามายุ่งกู อย่ามายุ่งกูอย่ามายุ่งกูอย่ามายุ่งกู
มันมองไม่ชัดอะ
อย่ามายุ่งกับกู อย่ามายุ่งกับกู ขออภัย
ไม่นะ
อย่าเสียงดัง
โอ้
ไม่นะ
มันเจอมิมิวต่อมันเจอมิมิวต่ออ้าว
ขอโทษค่ะ ขอโทษครับ
ต้องรีบสวดแล้วนะ
อ้าว
เฮ้ยตามผมตามผม
หายหาย
ขอโทษนะคะคนดีแต่พี่จะเสียงเบาๆ
ทางเครื่อง ไอ้เหี้ย บุลักแหละ
เป็นคนละ feel คนละ feel
อ้าวล่าสุดเอาอีเด็กแล้ว
ดูดิผมจะกดเลข2คือรันนี่ดูดิคืออะไร
ต้องขออภัย
ไป
ไปทำไม
จริงๆ ที่ฉันไม่ได้ไปด้วย
อีเด็กวันนี้
ต้องอยู่ในนิวรณ์
แกอีเด็กตาย
โอ้เจ็บ โอ้ปันไลละ
ห้ามทักนะว่าไลฟ์เกมผีไม่มีคนดูอะเมื่อกี้ไลฟ์วันพีซก็ไม่มีคนดูเหมือนกัน
อ้าวก็มีเข็มนี่ตรงเนี้ย
ไม่พี่เพิ่งเจอเมื่อกี้
ไปนะกลับไปวิญญาณกลับไปวิญญาณ
Hey
พี่เพิ่งเจอเมื่อกี้ตอนที่พี่กำลังจะเอาไปวางอ่ะมันไล่พี่กับพี่ก็ตาย
กูมีก็มีแคมฮิว พี่กระต่ายแม่ก็เอ้ย พ่อกระต่าย
มีรับเบรกไว้ทัน
<laughs>
ตึ๊ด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 
วางเลย
วางก็ได้ ไอ้ไก่จะตุยแล้วไก่จะตุยแล้ว
ตึ๊ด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 
เดี๋ยวจะสู้
ตึ๊ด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 
ขอแล้วกัน
ตึ๊ด
แล้วทำไมมัน skill check อะ
โอ้โห
ไปครับได้2 คะแนนแล้ว
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
ย
ไม่นะ ทุกคนเขาตุยกันหมดแล้ว
แอะ
สองคะแนนแล้ว
แร่น้ำลายหยดใส่หน้า
เว้ยเอ้ยกลัวไหนไปรอดวะ
ติมเดินย่อง
พี่ขวด
น้าติมครับช่วยหนูด้วยค่ะเอ้ยเดี๋ยวนะ
พี่ขวดไม่อ่อนโยน
<laughs> ครับหรือใคร
ปล่อยให้เด็กตาย
น้าติมค่ะ
คิดว่าเป็น
ไปต้องร้องเพลงไอ้นี่แหละปล่อยให้ฉันตายลงอยู่ตรงนี้
ช่วยหนูด้วย แล้วก็จุ๊บจุ๊บยาวๆจุ๊บยาวๆ
คิดว่าอยากกลับบ้าน
ทิ้งระยะห่างห่างกันสักนิดอีกนิดนั่นแหละ
นิดหน้าและ
ห่างอีกสักนิด
ตอนผีจับได้ทีหลังหนีให้เก่งกว่านี้นะครับคุณสวย
แฮแบ้ดิแฮแบ้ สวยแฮแบ้แล้วมาดิ
คุณไม่รู้จักพี่ขวดเกมมิ่งเหรอ
แฮแบ แฮแบ เกลียดชื่อ skill ที่คุณรู้คือแฮแบ
แล้วเขาไม่บอกว่าสวย
skill แฮแบ
คุณเคยเล่นเกมนี้ไหมครับ
บุรักแหละ
มันไม่เห็นจริงดิ
เขาบอกว่าอย่าเล่นกากแบบนี้สิครับพี่อะไรแบบเนี้ย แต่เป็นคำพูดที่
แฮแบ
อันนี้
สุภาพ
กูไม่รอหรอก แล้วกูแปะยันเลย
เอ้ยกันรู้ยันเนี่ย
รู้ยัน
เอาจริงปะจับปัดมาก
ฟุตฟิตฟุตฟิตฟอร์ฟัน
การแปะยันเมื่อกี้คือ
โปรไฟล์
จับปัดมากครับ ต้องแปลไปคือยา
ตบแตกแจกหมอ เปิดโหล
ไอ้เหี้ยเอาดิเอาดิกูก็รอได้เอาดิ อ้าวตีเอา
คือยังไม่รู้นะ
รอ เอ้ยเอ้
เอ๊
ยเอ้ยเอ้ย
เอา
ผ่านปะ
โปรดจงรู้ว่ามี
ไม่เก็บ
เฮ้ยมันไม่ได้ตรงนี้หรอเรียบร้อย
อยู่ตรงนี้อีกคน
ข้างล่างปะ
ช่างมัน
อ้าว
ข้างล่าง
ว่าเขาล่าง
เฮ้ยเฮ้ย
บักเกือกไปแล้วเด้อ
สวย
สวยงาม
บักเกือก
go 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 go
สรุปไอแว่นรอด
ความไว้เป็นของปีศาจ
ใน ในเมื่อที่พี่ขวดดับตัดเราเราก็ดับตัดพี่ขวดด้วยการออก
เขาเป็นใครนะครับผู้เขาเป็นใครนะครับ
เขาเป็นผี